เกิดอะไรขึ้นกลางหน้าเวทีหมอลำชื่อดัง เมื่อนางเอกดังคนหนึ่งถึงกับเอ่ยปากกลางงานว่า เข้าไม่ถึงเลยจริงๆ เหตุการณ์นี้กลายเป็นกระแสที่ทุกคนพูดถึงทั่วโซเชียล แต่ใครกันแน่คือนางเอกคนนั้น เราจะพาไปไขปริศนาพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับแอดมินสาวไอ จาก Gossip Buzz มักหมอลำ News วันนี้เรามีเรื่องราวหนึ่งที่กำลังถูกพูดถึงในวงการหมอลำอย่างมาก เป็นเรื่องราวที่ทั้งอบอุ่น ทั้งชวนให้สงสัย และก็กลายเป็นกระแสแรงในโลกออนไลน์แบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางงานหมอลำชื่อดังที่จังหวัดอุดรธานี ในคืนหนึ่งที่แฟนคลับหลายร้อยคนมารอชมการแสดงอย่างคึกคัก แต่ท่ามกลางแสงไฟและเสียงดนตรีบนเวทีนั้น กลับมีเหตุการณ์เล็กๆ ที่ทำให้ทุกคนในงานต้องพูดถึง เพราะในคลิปที่ถูกแชร์ออกมาบนโลกออนไลน์ มีเสียงของนางเอกดังคนหนึ่งพูดขึ้นว่า อยากจับมือน้อง แต่เข้าไม่ถึงเลยจริงๆ เพียงเท่านั้นค่ะ โลกโซเชียลถึงกับระเบิดทันที คนเริ่มพูดถึงกันทั่ว ทั้งแฟนคลับหมอลำ ทั้งคนในวงการบันเทิง ต่างก็สงสัยว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับใคร แล้วทำไมถึงกลายเป็นเรื่องราวใหญ่ขนาดนี้ และเมื่อทีมข่าวของเราตรวจสอบไปจนถึงต้นคลิป ก็พบว่านางเอกดังที่พูดประโยคนั้นก็คือแพรวธิดา ศิลปินหญิงชื่อดังจากคณะหมอลำเสียงวิหค ซึ่งในวันนั้นเธอได้เดินทางไปให้กำลังใจอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ไปเป็นแขกรับเชิญพิเศษ ในโชว์ของคณะสาวน้อยลำเพลินค่ะ พี่แพรวธิดาได้โพสต์คลิปวิดีโอไว้บนแฟนเพจของตัวเอง พร้อมแคปชั่นที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกว่าสะออนหลายอยากจับมือน้อง แต่เข้าไปบ่ฮอด และเพียงไม่กี่นาทีหลังโพสต์ คลิปนั้นถูกแชร์ต่อเป็นพันๆครั้ง เพราะทุกคนรู้ดีว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตอนนี้คือศิลปินหญิงหมอลำที่ฮอตที่สุดในประเทศ จากภาพในคลิปจะเห็นเลยค่ะว่า บรรยากาศด้านหน้าเวทีแน่นมาก แฟนคลับจำนวนมหาศาลเบียดเสียดกันอยู่แน่นหน้าเวที บางคนถือดอกไม้ บางคนถือของขวัญ บางคนถือโทรศัพท์มือถือเพื่อบันทึกวินาทีที่อุ๋งอิ๋งปรากฏตัว และเมื่อเสียงดนตรีขึ้น พร้อมเสียงโห่ร้องจากแฟนๆ อุ๋งอิ๋งเดินออกมาบนเวทีด้วยรอยยิ้มสดใส เธอส่งมือทักทายแฟนคลับ แล้วเริ่มร้องเพลงอย่างเป็นธรรมชาติ แสงไฟกระทบชุดสีทองวิบวับของเธอทำให้ทุกสายตาหยุดมอง แต่ในมุมหนึ่งของคนดูมีหญิงสาวอีกคนกำลังยืนอยู่ตรงนั้น เธอคือแพรวธิดา นางเอกหมอลำรุ่นพี่ และเธอก็คือคนที่พูดคำว่า เข้าไม่ถึงจริงๆ นั่นเองค่ะ เหตุการณ์นี้กลายเป็นที่พูดถึง เพราะมันสะท้อนภาพที่สวยงามมากในวงการหมอลำ ศิลปินหญิงระดับแนวหน้าไปให้กำลังใจศิลปินรุ่นน้อง แต่ความรักจากแฟนคลับที่ล้นหลามของอุ๋งอิ๋งนั้นทำให้พี่แพรวธิดาเข้าไม่ถึงตัวน้องจริงๆ หลายคนในคอมเมนต์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อบอุ่นมาก วงการหมอลำมีแต่มิตรภาพ เห็นแล้วน้ำตาจะไหล เพราะในภาพนั้นทั้งสองต่างยิ้มให้กันแม้จะอยู่ห่างกันเพียงไม่กี่เมตร แต่เต็มไปด้วยความรัก ความเคารพ และกำลังใจที่ส่งถึงกัน หลังจากคลิปถูกแชร์ออกไป บรรดาแฟนเพจเกี่ยวกับหมอลำ รวมทั้งยูทูบเบอร์สายหมอลำหลายช่อง ก็นำคลิปนี้ไปเผยแพร่ต่อ และในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คลิปของพี่แพรวธิดามียอดวิวทะลุหลักล้านค่ะ ทีมงานของ GOSSIP BUZZ ได้ลองติดตามคอมเมนต์จากแฟนคลับ พบว่ามีคนพูดถึงมากมายว่า นี่แหละคือความน่ารักของหมอลำบ้านเรา บางคนถึงกับเขียนว่า อยากให้มีเวทีที่พี่แพรวกับอุ๋งอิ๋ง ได้ร้องคู่กันสักครั้ง เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่แฟนคลับอยากเห็นต่อจริงๆ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทั้งสองได้มีโอกาสพบกันนะคะ ก่อนหน้านี้อุ๋งอิ๋งเคยไปร่วมงานกับคณะเสียงวิหคของพี่แพรวธิดามาแล้ว ตอนนั้นบรรยากาศก็อบอุ่นมาก ทั้งสองพูดคุยกันด้วยความเคารพซึ่งกันและกัน พี่แพรวเองก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า อุ๋งอิ๋งเป็นเด็กน่ารัก ตั้งใจ และมีวินัยในการทำงานสูงมาก คำพูดนี้กลายเป็นหลักฐานชัดเจนว่า ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ได้มีแค่ในข่าว แต่เป็นความผูกพันจริงๆ ระหว่างศิลปินในวงการเดียวกัน จากจุดนั้นทำให้หลายคนหันมามองพลังของแฟนคลับอีกครั้ง ว่าการที่แฟนคลับแน่นหน้าเวทีขนาดนั้น มันไม่ใช่แค่กระแสธรรมดา แต่คือพลังของความรักและความผูกพันจริงๆ ระหว่างศิลปินกับผู้ชม ทุกครั้งที่อุ๋งอิ๋งขึ้นเวที เรามักจะเห็นภาพแฟนถือของขวัญ ถือโทรศัพท์มือถือ ยื่นมือออกไปหวังเพียงได้สัมผัสมือของเธอสักวินาทีเดียว มันเป็นภาพที่เกิดขึ้นแทบทุกจังหวัดที่เธอเดินทางไปแสดงค่ะ สำหรับอุ๋งอิ๋งเอง เธอก็ยังคงรักษาความถ่อมตัวและความจริงใจเหมือนเดิม ไม่ว่าจะไปแสดงที่จังหวัดไหน เธอมักจะกล่าวขอบคุณแฟนคลับทุกครั้ง และบางครั้งหลังเวทีเธอยังยกมือไหว้แฟนๆที่มารอเจอเธอด้วย นั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอครองใจคนได้ทั่วประเทศ หลายคนอาจไม่รู้ว่าช่วงนี้อุ๋งอิ๋งมีตารางงานแน่นมาก หลังจากแสดงที่จังหวัดอุดรธานี เธอเดินทางต่อไปยังกรุงเทพมหานคร โดยมีคิวการแสดงที่โลตัสมินบุรีถนนสุวินวงศ์ และยังมีอีกหลายจังหวัดตามมา ทั้งสระบุรี ปราจีนบุรี ชัยภูมิ และสุรินทร์ค่ะ เรียกว่าแฟนคลับแทบไม่มีเวลาหายใจ เพราะไม่ว่าจะเปิดเวทีที่ไหน คนก็แน่นทุกงาน แต่ที่ทำให้แฟนคลับพูดถึงกันอีกครั้งก็คือ งานบุญกฐินของอุ๋งอิ๋ง ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ที่วัดหนองคูจังหวัดศรีสะเกษ งานนี้มีทั้งมหรสพหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง และการไถรถแห่จากเสี่ยอาร์มและเสี่ยเอ็ม บอกเลยว่าขบวนจะอลังการมากแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายบัตรพร้อมเสื้อและของที่ระลึกสำหรับผู้ร่วมงาน รายได้ส่วนหนึ่งนำไปทำบุญร่วมกับวัด ถือเป็นการตอบแทนแฟนคลับ และชุมชนบ้านเกิดของเธอ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่หลายคนบอกว่า อุ๋งอิ๋งไม่ได้เป็นแค่ศิลปิน แต่เธอคือแรงบันดาลใจของคนในวงการหมอลำรุ่นใหม่ ทั้งในแง่ความขยัน ความถ่อมตัว และความรักที่มีต่อแฟนคลับ และเมื่อมีเหตุการณ์เล็กๆ อย่างคำพูดของพี่แพรวธิดาในวันนั้น มันจึงไม่ใช่ดราม่า แต่เป็นภาพสะท้อนของความจริงใจในวงการบันเทิงท้องถิ่น ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เกิดจากผลประโยชน์ แต่เกิดจากหัวใจของคนทำงานศิลปะจริง ๆ เมื่อเราได้เห็นภาพเหล่านี้ มันทำให้เรารู้เลยว่า ความรักของแฟนคลับคือพลังที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ และความเป็นมิตรภาพของศิลปินก็ยังคงมีอยู่เสมอในทุกยุค ดังนั้นไม่แปลกเลยที่ข่าวนี้จะกลายเป็นไวรัล ไม่ใช่เพราะมีดราม่า แต่เพราะมีความอบอุ่นที่ทุกคนสัมผัสได้จากรอยยิ้มของทั้งสอง ปิดท้ายวันนี้แอดมินสาวไออยากจะบอกกับทุกคนว่า ไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหนก็ตาม การให้กำลังใจคือของขวัญที่มีค่าที่สุด และในวงการหมอลำ ความรักของแฟนคลับคือแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ทุกเวทีมีชีวิต ขอขอบคุณพี่แพรวธิดาที่ทำให้เราได้เห็นมิตรภาพที่งดงามครั้งนี้ และขอส่งกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้เดินหน้าในเส้นทางศิลปินด้วยรอยยิ้ม และแรงสนับสนุนจากทุกคนเสมอ สำหรับใครที่อยากไปให้กำลังใจอุ๋งอิ๋ง อย่าลืมติดตามเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง และแฟนเพจข่าวหมอลำ เพื่อไม่พลาดคิวการแสดงในเดือนหน้า เพราะจากที่เห็นทุกจังหวัดที่เธอไปตอนนี้เต็มทุกเวทีจริง ๆ ค่ะ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวจากวงการหมอลำที่อบอุ่นหัวใจในวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง Gossip Buzz มักหมอลำ News กับแอดมินสาวไอ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ศิลปินของเราทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ